พี่น้องเอ๋ยฮักกันไว้คือข้าวเหนียวมั่นแก่น อย่าสุเพแตงม้างคือน้ำถือข้าวเหนียว สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่กำนันเอาข่าวสารเนาะค่ะวงการหมอลำเนาะค่ะมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าค่ะพี่น้อง เห็นภาพอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือภาพเนาะค่ะ แห่งความยินดีเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะน้องก้อยชาลินีเนาะค่ะพร้อมแล้วเนาะค่ะพร้อม บอสโจแล้วก็ซ้อนุชเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เคลียร์ ปัญหากันเนาะพี่น้องเป็นภาพที่ แฟนคลับแฟนเพลงเนาะค่ะอยากเห็นเป็นที่สุดเนาะพี่น้องบ่ว่าสิไปหน้ามาหลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องก้อยชาลินีนะคะก็ได้โพสต์เฟซเนาะพี่น้อง จากเรื่องเล่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่ผ่านมาในเรื่องของการลงจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ และวันนี้ด้วยความเมตตาของบอส ถึงแม้จะมีงานแต่บอสก็เสียสละเวลาอันมีค่าของบอสเพื่อที่จะมาคุยกับหนูและเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขอบคุณบอสขอบคุณซ้อนะคะ มากๆนะคะตอนนี้บอสโจได้คืนสัญญา อย่างเป็นทางการเนาะค่ะของนางเอก หมอลำเนาะค่ะน้องก้อยชาลินีกับวงสาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างกะ กราบขอโทษบอสอีกครั้งที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆแต่บอสก็ยังเมตตา กับหนูเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่ผ่านมาบ่ถือโทษโกรธหนูในอนาคต ยังบอกว่าหากมีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกและหนูก็ยินดีร่วมงานกับบอสเช่นกันค่ะเรื่องเพลงเมียนอกสมรสที่แฟนๆขอเข้ามา ให้หนูร้องตลอดเวลาไปงานแสดงซึ่งบอสก็เมตตาหนูมากๆอนุญาตให้นำไปร้องและแสดงได้ปกติสุดท้ายนี้หนูก็ต้องขอ ขอบคุณบอสโจและก็ซ้อนุชขอบคุณแฟนคลับก้อยชาลินีและขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจ หนูเสมอมาจากนี้ก้อยชาลินี จะตั้งใจสร้างผลงานและพัฒนาฝีมือ การร้องการรำของเจ้าของ การแสดงตัวเองอยู่เสมอฝากเป็นกำลังใจให้น้องก้อยชาลินีแน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับเนาะค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้เคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแล้วก็บอสก็ได้คืนสัญญาให้น้องก้อยเพื่อจะเดินทางข้างหน้าเนาะพี่น้อง
ก็ไม่เป็นไรที่ผ่านมาคือที่ผ่านมาคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้
คนเฮาก็ต้องมี การเดินทางไปข้างหน้าเนาะค่ะความฝันบ่มีที่สิ้นสุดพี่น้อง
แต่ไม่มีใครดี 100%ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100%หรอก
ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้นางเอกก้อยแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องบ่ว่า
นะ ก็ถือว่าที่ผ่านมา
น้องก้อยสิไปอยู่ไสก็ฝากพี่ตอนน้องนะคะส่งกำลังแรงใจหาอีหล่าแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้แม่กำนันก็
สิ่งไหนที่ มันไม่ดีก็ต้อง บ่ถูกต้องก็คือก็ต้องทิ้งมันไป
อย่าฝากไป แค่นี้ค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้
set zero ชีวิตใหม่ ก็ อ้ายซ้ำอ้ายซ้ำเอื่อยให้อภัย
แม่กำนันรอฟังลำสตอรี่แหน่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็
เก้านั่นแหละอีหล่าตั้งใจทำมาหา
สวัสดีค่ะ